สวัสดีครับ ผม Pa-Chui คนสารคามนะครับผมก็ มาเจอกันอีกวันนี้ก็มี อะไรดีๆนะครับเกี่ยวกับ เบาหวานเออ เกี่ยวกับโรคเบาหวาน แล้วก็ ต่อเนื่องถึงว่าทำไมเป็นโรคเบาหวาน ถึงขนาดต้องตัดแขน ตัดขา เออในประเด็นนี้ น่าฟังนะครับน่าติดตามด้วย ก็ผมกับ background ก็นี่ครับต้นหินฟ้าแลบ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ ช่วยในการลดเบาหวานเออแล้วก็เขาก็บำรุงเลือดไปด้วย บำรุงน้ำเหลืองโทษทีครับก็ <laughs> ก็นี่ครับ Pa-Chui ก็ทานทุกวัน อืมทานเช้า เย็นนะครับเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ ไม่เป็นเบาหวานนะ Pa-Chui ไม่เป็น Pa-Chui ก็ทานทานเพื่ออะไรเพื่อ เกี่ยวกับไขมันนะครับสำหรับใครที่เป็นไขมันก็ทาน คืออยากลดความอ้วนอะไรอย่างนี้นะครับ อืมนี่เพราะว่า พวกเส้นสมองตีบตันอะไรอย่างนี้นี่สุดยอดครับตัวนี้ ก็การเดิน ต่างๆก็เบาขานะครับทีนี้ Pa-Chui ก็ จะมาพูดถึงเรื่อง ใครที่เป็นแผล สำหรับคนที่เป็นเบาหวานที่เป็นแผลแล้วก็ แผลเรื้อรังนะครับรักษาไม่ค่อยหายเออ ก็ไปหาหมอไปโรงพยาบาลอย่างนี้ก็จะบอกว่า เอ่อแผลติดเชื้ออืม นี่ก็ เดี๋ยว เดี๋ยว Pa-Chui จะให้คลิป จะขึ้นจะขึ้นตรงนี้แหละ หรืออาจจะเต็มจอ อ่าอาจจะปิดหน้า Pa-Chui ว่า จะให้ดูว่าแผลคนเป็นเบาหวาน มันขนาดไหน เออ แล้วก็ เราควรจะเป็นถึงขนาดนั้นไหม เออสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะ ซึ่งที่ก็ ใครที่เริ่มเป็นใหม่ๆก็ต้องดูก็ต้องรักษากันนะครับ อืมก็อย่างแผลที่ขึ้นนี่ครับแผลที่ขึ้นเออ นี่ครับคือคนที่เป็นเบาหวานนี่คือ เอฟ ซี ล่าสุด นะครับ ที่ทานเบาหวานไอ้ที่ทานชาหินฟ้าแลบตัวนี้ครับ เออจะเป็นซองเล็กนะครับอืม จะเป็นซองเล็ก ก็นี่ครับแผลที่ขึ้นอยู่เดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวจะพูดเรื่องซองเล็กต่อไป ตอนแรกเขาอยู่โรงพยาบาลนะครับ ยังไม่ได้ทานชาหินฟ้าแลบ ก็ล้างแผลโน่นนี่นั่น แล้วพอตอนนี้เขาอยู่บ้านแผลก็ดีขึ้น สำหรับชาทานชาหินฟ้าแลบนะครับ เขาก็ดีแผลเขาก็ดีขึ้นก็ เป็นอะไรที่ ว้าว สุดยอด ก็กลับมาอยู่บ้านได้เออและก็ ขึ้นอยู่กับกระบวนการของหมอที่จะไป เอาเนื้อหนังตรงโน้นตรงนี้มาแปะ อ่าเพราะว่าแผลก็ดีขึ้นแหละ ทีนี้เรามาพูดกันว่า ชาหินฟ้าแลบทำไมมันมหัศจรรย์ ถึงขนาด รักษาแผลเบาหวานได้เพราะอะไรเพราะว่า ชาหินฟ้าแลบเนี่ย <coughs> เขาก็ สรรพคุณของเขาก็ช่วยลดเบาหวาน แล้วอีกตัวหนึ่งของเขาก็ช่วยบำรุงเลือดปรับปรุงเลือดให้ดีขึ้น ปรับปรุงน้ำเหลือง อ่า พอเลือดดีปุ๊บน้ำเหลืองเราก็ดีขึ้น ทีนี้แผลเบาหวานที่เน่า ที่หมอบอกว่าติดเชื้อ มันก็เกิดจากน้ำเหลืองไม่ดีเลือดไม่ดี อ่าทำให้การสมานแผลอะไรนี่ หายากนะครับแล้วก็ เนื้อที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ ตามสภาพปกติของแผลทั่วไปเนาะ ก็จะน้อยอืม มันจึงเป็นปัญหาสำหรับ การที่ใครที่เป็นเบาหวาน ที่ถูกตัดขา ตัดแขนตัดนิ้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่คือที่มาที่ไป อย่างเคสหนึ่งที่อยู่ แถวบระบือแถว ตำบลบ่อใหญ่นี่ก็เช่นกัน คือหมอนัดไปตัดขาแล้วอืม เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยมาทานชาหินฟ้าแลบไปเดือนหนึ่งในหนึ่งเดือนระยะเวลาก่อนที่จะ ไปโรงพยาบาลหาหมอหมอตัดขาเนาะ พอไปถึงหมอตรวจแผลที่เป็นอะไรที่เป็น มันดีขึ้น อืมเริ่มดีขึ้นมากๆหมอไม่ตัด อ่าหมอไม่ตัดแล้วกลับมาอยู่บ้าน ก็ทานชาหินฟ้าแลบไปเรื่อย ประมาณหมดประมาณสามห่อสามห่อนี่นะครับสามห่อนี่ เดินได้ พยุงคือมีไม้พยุงเดินได้แผลนั้นแห้งเริ่มแห้งเนื้อก็งอกมาใหม่ไม่ต้องตัดขานะครับ ลายนี้ไม่ได้เอาเนื้อตรงนู้นตรงนี้มาแปะด้วยเอออันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะแต่ จาก เอฟ ซี จาก เอฟ ซี ที่ใช้งานจริง สำหรับใครที่เข้ามาชมมารับฟังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก็ชีวิตใครชีวิตมันแต่ว่า Pa-Chui มาเล่านี่ ประสบการณ์เออ อย่าง นี่คือเรื่องของแผลแผลเบาหวานนะ แผลเบาหวานเรื้อรังแผลเบาหวานแบบ คือใครที่เป็นเบาหวานเนี่ย เกิดแผลปุ๊บหายยาก โอกาสหายนี่ยากนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเลือดเราไม่ดีน้ำเหลืองเราไม่ดีด้วยเออนี่ คือประเด็นนี้ที่ Pa-Chui มาพูด ก็จาก เอฟ ซี ล่าสุดที่กาฬสินธุ์ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ได้ส่งรูป รูปของแผลเนี่ยมาให้ดู Pa-Chui ก็เลยมาทำคลิปเป็นวิทยาทาน ให้ คนทั่วไปได้รู้ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ เอ่อ มันเป็นอะไรที่บางคน ก็ได้ยินแต่ตัดแขนตัดขาก็กลัวแต่ไม่คิดว่าแผลมันจะขนาดไหนไงอืม สำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะ ก็ให้ดูเป็นความรู้ไว้ว่าเอ้ย มีสมุนไพรมีชาสมุนไพรหรือว่ามีเครื่องดื่มสมุนไพรที่ช่วย รักษาเบาหวานหรือว่ารักษาแผลเบาหวานได้เหรอ นี่ครับ ชาหินฟ้าแลบนะครับนี่ สุดยอดครับตัวนี้ อ่า เดี๋ยว ประมาณเดือนหน้าก็จะแวะไปหา อ่า เอฟ ซี ที่เป็นเบาหวานถึงขนาดต้องฉีดอินซูลิน ทุกวันตอนเย็น อืม นะครับเดี๋ยวนี้เขาเลิกฉีด อ่าจะไปทำคลิปสัมภาษณ์ ท่านคุณแม่เนี่ย ยังไม่เอ่ยชื่อที่อยู่ชัยภูมิ แล้วก็ จะเอามาเผยแพร่เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้ได้ดูกัน อันนี้ ก็หลัง ประมาณ ต้นเดือนเนี่ยแหละเดี๋ยวจะไปแล้วก็ ไปหลายที่ด้วยก็จะทำเป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับ คนที่ทานหินฟ้าแลบนี่แหละครับชาหินฟ้าแลบนี่แหละให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็โอเคละครับผม เป็นมันเป็นความห่วงใยจาก Pa-Chui คนสารคามครับ ก็มาบอกกล่าวกันมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เรื่อง แผลเบาหวานอ่านี่ครับอย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Pa-Chui คนสารคามด้วยแชร์กันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นวิทยาทานความรู้แก่คนที่ป่วย เป็นเบาหวานและก็เป็นแผล นะครับ ได้ฮะช่วยให้เขาได้รู้ว่าเออมันมีที่สมุนไพรที่ทานไม่ต้องทานตลอดชีพนะครับ ทุกซองที่ทาน อ่าให้ไปตรวจตรวจแล้วมาโทรมาคุยกับ Pa-Chui นะครับตามที่ตามไลน์ที่อยู่ข้างล่างนี้แหละ อืม ทาน ห่อที่สองเป็นยังไงก็โทรมาคุยกัน หรืออาการเป็นยังไงโทรมาคุยกันแล้วได้ตลอด Pa-Chui จะแนะนำ ไม่ต้องทานยาตลอดชีพเหมือนยาหมอเออซึ่งยาหมอเราทานตลอดชีพโรคไตก็ตามมาอีก เพราะเราทานบ่อยทานยาเม็ดไปเยอะนะครับโอเคครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ จาก Pa-Chui คนสารคามนะครับผม อ่าสวัสดีครับ